สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ ลาวอาเซียนค่ะ คลิปทุกคลิปที่ทำขึ้นนะคะ ทางช่องนะคะ ขอให้ทุกคนนะคะ รับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมให้มากๆ เลยนะคะ ลาวอาเซียน หุ้นของเรานะทุกคน แนวทางหุ้นของเราเนี่ย มีอยู่ 2 สูตรนะคะ สูตรที่ 1 กับสูตรที่ 2 นะทุกคน สูตร 1 กับสูตร 2 นะคะ ลาวอาเซียน จะมาบอกอยู่ 5 ลาวแล้วก็ 1 ดาวนะ วันนี้จะทำให้ได้ จะทำให้ทัน ลาวอาเซียนนะคะ สูตรที่ 1 นะคะ ไป 1 กับ 2 1 กับ 3 นั่นเองนะคะ 1 กับ 3 นะคะ 1 กับ 3 นะทุกคน 1 กับ 3 มา 1 กับ 3 นะคะ ฟัน 1 นะคะ 1 ก็ 10 14 17 นะคะ 32 36 32 36 39 นะคะ 32 36 39 นะ แล้วก็ 06 นะคะ 06 นะ วินอะไร วิน 1306 นะคะ อุ้ย วิน 1306 นะทุกคน วิน 1306 นะคะ ก็เน้น 13 06 ฟัน 1 นะคะ สูตรที่ 1 นะ 10 14 17 นะคะ เน้น 13 06 10 แล้วก็ 70 นะคะ นะคะ นี่นะคะ ลาวอาเซียนนะ นะคะ สูตรที่ 1 นะคะ ทุกคน สูตรที่ 1 นะ ปากกาแดงเอาไปไหนแล้ว เด็กไปแล้วเหรอ
ไม่เอาไปไม่เอา
เด็กบอกว่า
กินไม่เข้า
ไม่เด็กบอกว่าไม่ใช่เด็กบอกว่าไม่ใช่แนวที่ชอบเลยอะไรอย่างเงี้ย สูตรที่สอง สูตรสองไป0กับ6ค่ะ ฟัน0นะคะ0กับ6ฟัน0นะ
แก้วถ้วยมา สุกแล้ว
เอาไปแล้วเอาไปแล้วมาเอาไปแล้วไม่เอา
มึงเมาหรือเปล่าไอ้วะ
พี่ติ๋วว่าอะไรป่ะ พี่โจพี่ติ๋วว่าอะไรไหม แล้วเกมกระจอกอย่างเดียวว่า เขาบอกแล้วเขาบอกให้กินเตือนสามคมเขาสั่งผมมาอยู่
สูตรสองนะสูตรสองนะสูตรสอง
เออไม่มีว่าแล้วเกมกระจอกอย่างเมียด่าเขาเมียด่าเลย นี่จริงเหรอพี่ติ๋วกล้าด่าพี่โจเหรอ
0กับ6ก็ถ้า0ก็03 06 03 06 09นะคะ62อย่าลืม29 65 62 65 69นะคะ62 65 69นะทุกคน62 65 69นะคะ แล้วก็13นะคะ วินเหมือนกันเลยค่ะ1306เพราะว่าเขามาในสูตรเดียวกันต่างแค่ตัววิ่งรูดแค่นั้นเองนะคะ อ๋อจะมี17อีก1
เอาเลย เมียบ่นเมียบ่น
เน้น06 10 70แล้วก็13นะคะวันนี้ไม่มี3ตัวนะทุกคนเพราะว่า อะไรเพราะว่าไม่มี วัดใจไปเลยเด้อจ้ะ03 06 09 62 65 69นั่นเองนะคะ62 65 69นะ วิน1306ค่ะวิน1306นะคะ นะคะนี่คือสูตรที่1แล้วก็สูตรที่2นะคะในใบเดียว ถ้าเราไปอัดแบบ ทำคลิปแบบอันนั้นอะ มัน หน้าจอโทรศัพท์ไม่พอ เน้นนะคะเน้น นี่นะคะ ประมาณนี้เด้อทุกคนเด้อประมาณนี้นะคะสำหรับลาวอาเซียนนะคะ อุ๊ย นะคะ ประมาณนี้นะ นะคะ ใครอยากเข้ากลุ่มนะทุกคนนี่เลยนะคะ add ไลน์นี่ได้เลยนะคะนี่นะ ลาวอาเซียน นะคะ ขอให้ทุกคนโชคดีเฮงๆปังๆนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ